สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับทำเงาภาพแบบนี้นะครับ เป็นเรืองแสงแบบนี้นะครับ ในโปรแกรม Canva นะครับทีนี้เราก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อัปโหลดรูปภาพขึ้นมา ปึ๊บจากนั้นแล้วนะครับ เราก็ ปรับขนาดเนาะ แล้วก็ให้ทำการเอาพื้นหลังออกนะครับ โดยการคลิกที่รูปภาพ แล้วไปที่แก้ไขรูปภาพ จากนั้นไปที่ background remove นะครับ คลิกไปbackground ก็จะออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ภาพเป็นเงา แบบนี้นะครับ ใช้ในการแก้ไขปัญหาเวลาเราเอาภาพเราซ้อนเข้าไปนะครับ แล้วพื้นหลังนะครับ มีความ ใกล้เคียงกับสี เสื้อว่าสีตัวเรานะครับ ก็ใช้วิธีการ เพิ่มแสงนะครับ รอบตัวแบบนี้นะครับ โดยวิธีการนะครับ เราเอาพื้นหลังออกแล้วนะครับ ให้ไปคลิกที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีเมนูเอฟเฟกอยู่นะครับ แล้วมีคำว่าเงานะครับ คลิกเงานะครับ จากนั้นไปที่เรืองแสงนะครับ เรืองแสงเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีให้เลือกสีนะครับ เราก็เลือกสีให้เป็นสีขาวเลยนะครับ สีขาวแล้วจากนั้นเราก็ปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดแล้วก็ปรับความเข้มนะครับ ความเบลอนะครับ ปรับความเข้มนะครับ นะครับ แล้วเราก็ได้ รูปภาพที่มีเงา นะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ